สมณะทุกรูปค่ะกับ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่าน ผู้รักในการทำความดีทุกท่านค่ะก็จะขอเรียนท่านอาจารย์เดินดินเรื่องการดำเนินงานของชมรเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ สามสิบสาม ปีแล้วค่ะ ในวันที่สองนะคะแต่เราจัดก่อน สามสิบสาม ปีชมรเชียงใหม่กับบทพิสูจน์พาณิชย์บุญนิยมสี่ระดับ ตามคำสอนของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ว่าเป็นไปได้จริงค่ะหนึ่งชมรเชียงใหม่เปิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะจนถึงปัจจุบันก็ครบ สามสิบสาม ปีสองชมรเชียงใหม่กับบทพิสูจน์พาณิชย์บุญนิยมสี่ระดับคือการขายต่ำกว่าท้องตลาดขายเท่าทุนคือข้าวสารไร้สารพิษค่ะได้ปฏิบัติตามคำสอนของพ่อครูที่ว่าข้าวไม่ใช่สินค้าแต่ข้าวคืออาหารที่ต้องแบ่งปันกันกินทำมาได้สิบสองปีแล้วค่ะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สินค้าดอยคำก็จำหน่ายเท่าทุนค่ะเพื่อส่งเสริมส่งเสริมอาชีพชาวเขา ทุกวันพระในแผนกสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะและสินค้าการเกษตรจำหน่ายในราคาเท่าทุนค่ะ สามแผนกดินอุ้มดาวจำหน่ายสินค้ามือหนึ่งและมือสองที่ได้รับบริจาคมา ในราคาแบ่งปันมีทั้งแจกฟรีและราคาเริ่มต้นที่หนึ่งบาทในทุกวันศุกร์ก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากราคาขายสี่แผนกอาหารเน้นใช้วัตถุดิบในชุมชนค่ะไร้สารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผงชูรสค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวในการปรุงอาหารอาหารศูนย์บาทก็ทานได้ทางร้านดำเนินมาได้สิบแปดปีค่ะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบจนถึงปัจจุบันค่ะ งดบริการถุงหิ้วพลาสติกทางร้านดำเนินการมาได้สิบห้าปีโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จบจนถึงปัจจุบันค่ะชมรเชียงใหม่มีชาวชุมชนนักเรียนสัมมาสิกขาญาติธรรมและศิษย์เก่าหมุนเวียนมาช่วยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านได้สละ ละสรีระสังขาร ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนพวกเราชาวบวรลานนาอโศกร่วมกับญาติธรรมศิษย์เก่านักเรียนสัมมาสิกขาร่วมจัดกิจกรรมน้อมกตัญญูบูชาพ่อครูสมณโพธิรักษ์ด้วยการแจกอาหารเครื่องดื่มรับประทานฟรีในร้านค่ะแล้วก็นำกลับบ้านคิดราคาแล้วแต่จะให้ เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ต่อไปก็นิมนต์ท่าน เดินดินให้โอวาทแล้วก็เพิ่มสัมมาทิฏฐิให้พวกเราค่ะ
ขอกราบคารวะพ่อครูและหมู่สมณะทาง ลานนาทุกๆท่านนะครับ ขอเจริญธรรม ญาติธรรมแล้วก็ สมาชิกลูกค้าชมรทุกๆคน ก็ต้องขอขอบคุณที่ พวกเราช่วยกันยืนหยัดยืนยัน อ่านต่อเจตนารมณ์ของพ่อครูนะด้วยบุญญวุฒิ หมายเลขหนึ่ง ที่พ่อครูเห็นความสำคัญว่า อาหารมังสวิรัติเนี่ยเป็นบุญญวุฒิหมายเลขหนึ่ง เป็นสิ่งที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษยชาติ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในทางด้านคุณธรรม ในทางด้านความมีเมตตา ต่อสรรพสัตว์ ทุกชีวิตในโลกนี้ การทำงานมาได้จน สามสิบสาม ปี แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เป็นความน่า อนุโมทนาน่า ยินดีอย่างยิ่งเลยที่ ที่พวกเราสามารถ เดินหน้ากันมาได้ตลอด ที่ฟังเมื่อกี้ ที่ได้แจ้งว่า ร้านมี มี จะเรียกว่าสมัยใหม่ก็เรียกโปรโมชั่นนะนะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามี มีมากเลยนะถ้าเป็นสินค้าทางด้านทุนนิยมก็แทบจำไม่ได้เลยว่า โปรโมชั่นมีอะไรบ้างเพราะว่ามีทุกวันพระนะแต่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือว่า เอาข้าวเนี่ย ไม่ใช่สินค้านี่ก็เป็นสิ่งที่ พ่อครูเคยบอกไว้ว่าข้าวไม่ใช่สินค้าแต่เป็นของที่มาแบ่งปันกัน เราก็สามารถขาย ได้ราคาได้ในราคาเท่าทุน เพื่อเป็นการแบ่งปันเนี่ยนี่ก็น่าน่าชื่นชมอย่างมาก หรือสินค้าสินค้าหลายๆอย่างนะ ที่ว่ามีโปรโมชั่นเยอะนะเพราะว่าเอ้าวันธรรมดาก็ ก็มีวันพระก็มีนะ วันพระก็ยังมีการสินค้าขายสินค้าเท่าทุน ก็รู้สึกว่าเออ สิ่งหนึ่งที่ น่าอัศจรรย์ก็คือว่า ร้านอยู่มาได้อย่างไรนะจนกระทั่งแม้ สุดท้ายที่ว่าพ่อครูได้จากเราไป ก็ยังเรียกว่าให้บริการลูกค้าฟรีแต่จริงก็ฟรีอยู่แล้วล่ะตลอดทั้งปีอะนะ แม้พ่อครูจากไปแล้วก็ยัง ฟรีอยู่ทุกวันอีกด้วย ยกเว้นแต่ว่าใครจะไปกลับไปบ้านก็แล้วแต่จะให้ ก็เป็นเรื่องที่ ใจใจถึงมากๆเลยนะถ้า ถ้าไป คิดถึงเรื่องเงินเป็นหลักเนี่ย ก็คงจะไม่กล้าทำ แต่ถ้าคิดถึงเรื่องว่าเป็นบุญญวุฒิ หมายเลขหนึ่งนะเป็นเรื่องที่การจะ เผยแพร่อาหารมังสวิรัติ ออกไปให้กว้างขวางได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ก็จะสามารถทำได้เพราะเราคิดถึงเรื่อง คุณค่า มากกว่า มูลค่า เห็นอย่างหนึ่งถึง เอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยถ้าพวกเราติดตามก็จะพอได้ยิน ได้ยินข่าวการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา สิ่งหนึ่งที่ ชาวบ้านเดือดร้อนกันมากๆเลยก็คือ เรื่องเสื้อผ้า เพราะว่าพอพอกัมพูชายิงเข้ามาแล้วเนี่ย นะก็ต่างคนต่างก็เหมือนกับอยู่ในสภาพหนีตายกัน ก็ได้ของติดตัวบ้างไม่ได้ติดตัวบ้างแม้แต่ประตูร้านประตูบ้าน ก็แทบไม่มีเวลาที่จะ ปิดกันเลยล่ะ หนีโกลาหล นะโกลาหลโอลหม่าน สุดท้ายแล้วต้องมาพักกันที่ศูนย์พักพิง และสิ่งที่ขาดมากก็คือว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีเสื้อผ้ากัน ชุดเดียวแทบจะไม่มีอะไรติดตัวมา กันความเดือดร้อนเรื่องเนี้ย ก็คือเรื่องเสื้อผ้าที่จะ ที่ต้องอยู่กันอีกหลายวัน ก็ได้เห็นอย่างหนึ่งว่า เสื้อผ้ามือสองที่แต่ก่อนเนี้ย เราจะเห็นได้ว่ามีมากมายแต่ละชุมชนหรือสคจ จะเอาไปขายไปไปแจกไปอะไรเนี่ย ก็ถึงยังไงยังไงก็เหลือเยอะ จะขายบาทเดียวจะขาย ต่ำขายแถมขายอะไรเนี่ยมันก็ ก็รู้สึกว่ามันก็ยังเหลือเยอะอยู่ดีแหละ แต่เกิดพอเกิดภาวะคับขันอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเสื้อผ้ามือสองส่งมาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย ก็แจกจ่ายไปตามศูนย์ต่างๆ เพราะว่าคนอพยพ เกือบเกือบจะ แสนทุกวันนี้ก็ยังเหลือกันเป็นแสนนะเป็นสามแสนสี่ คนอพยพเนี่ยมีจำนวนมาก เราไปให้ก็เขาก็ได้ใช้กันทันที ก็ได้เห็นอย่างหนึ่งว่า พอเราไปให้ปุ๊บ เขาขาดแคลนเขาจำเป็น สิ่งที่เราไปให้เนี่ยมันก็เป็น เป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าเพราะว่าเขาต้องการอย่างมาก เขาจำเป็นอย่างมากนะ เรื่องนี้ก็เคยคิดแต่ละที่เนี่ยก็จะมีปัญหาบางที่ก็ใจปั้ม นะขายขายแบบแจกกันแหละขายเทียมแจก คือบาทเดียวจริงๆมันก็ไม่คิดว่าเป็นขายหรอก น่าจะให้แจกเขามากกว่าแต่เราก็ทำขายเป็นพิธีเท่านั้นเองอะ แต่ว่าบางที่ก็ใจไม่ถึง พอไปคิดเป็นตัวเงินคิดเป็นตัวกำไรแล้วก็ ไม่กล้าที่จะขายถูกๆแต่ว่าพอสภาพที่เราไปให้กับคนที่เขา จำเป็นขาดแคลนอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอ้คุณค่ามันเกิดขึ้นอย่างเกิดขึ้นอย่างมากทีเดียวอะนะว่า ว่าการที่เราได้รีบสะพัดออกไปได้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นการก่อให้เกิดคุณค่าที่ สูงมากเท่านั้น ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเป็นเป็นสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่าบางทีเราเก็บของมาเยอะๆ หรือแม้แต่สคจแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ย เก็บของมาเยอะๆเอ๊ะเป้าหมายเพื่ออะไร ถ้าจะขายพวกสคจเนี่ยต้นทุนมันศูนย์บาทอยู่แล้ว นะ ถ้าจะไปขายแพงๆมันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็ของมันจะเต็ม บางที่ก็มีเต็มร้าน เต็มไม่นั่นไปก็ไม่กล้าปล่อยออกไปเพราะว่า เพราะว่ากลัวจะได้เงินน้อยจริงๆแล้วเนี่ย ของสคจเนี่ยขายยังไงยังไงมันก็ไม่ได้เงินมากหรอก เคยประทับใจที่ปฐมโศกเขา ปีหนึ่งเขาทำนาได้ประมาณห้าสิบตัน แล้วเขาก็ ข้าวห้าสิบตันนั่นแหละปฐมโศกเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องไม่มากอ่ะเพราะว่าห้าสิบตันสมัยนั้นยุคนั้นก็ ตันละประมาณหนึ่งหมื่น ห้าสิบตันก็เขาทำนาทั้งปีเขาก็ได้ข้าวประมาณถ้าตีเป็น มูลค่าก็ได้ประมาณห้าแสน ข้าวทำทั้งปีได้ห้าแสนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กสำหรับชุมชนปฐมโศก ที่มีพาณิชย์มีการค้ามีอุตสาหกรรมเป็นหลัก ฐานแต่ละฐานเนี่ย บางเดือนเขาได้ เกินล้านอ่ะนะเกินล้านสองล้านอะไรเงี้ยแต่ข้าวปีนึงได้แค่ห้าแสน อย่างนั้นถ้าเอาข้าวเนี่ยไปขายมันน้อยมากเมื่อเทียบกับฐานอื่นๆที่เป็นฐานการค้าหรือฐาน อุตสาหกรรม แต่ว่าปฐมโศกเขาเขาก็เปลี่ยนแทนที่จะไปขายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเป็นแจกนะแจกในงานสำคัญของเขาแจกให้พี่ให้น้องตามบต่างๆ ตอนนั้นพ่อครูยังมีชีวิตอยู่อ่ะท่านก็เห็นผู้คนที่ พอปฐมโศกเอามาแจกในงาน แล้วเข้าแถวกันเนี่ย พ่อครูก็ตั้งข้อสังเกตว่าเออข้าวสารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทั้งคนรวยทั้งคนจนก็ต้องการนะแถวที่มาเข้าแถวเนี่ยยาว คนรวยก็ต้องการข้าวสารคนจนก็ต้องการข้าวสาร ก็มานึก ก็นึกให้เทียบได้เห็นเทียบได้เห็นได้ว่า ถ้าขายจริงๆอ่ะเป็นเป็นเป็นจำนวนเงินที่มันน้อยมากสำหรับปฐมโศก แต่เมื่อเอามาให้เนี่ยที่จะขายเนี่ยพอไปให้เนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่ มันมีราคาที่กำหนดราคาไม่ได้ นะของ เทียบราคาไม่ได้เลยเมื่อคนเข้าไปกินเขาก็มีชีวิตต่อนะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตของผู้คนเนี่ยได้สืบต่อกันต่อไปอีก งั้นการที่เราได้ ให้ออกไปโดยที่ไม่ได้คิด มูลค่า นะไม่ได้คิดมูลค่าอย่างเนี้ย มันก็ทำให้ของเนี่ยมีคุณค่าคุณค่าต่อชีวิตคุณค่าต่อผู้อื่นอย่างมาก ในทำนองเดียวกับ อาหารมังสวิรัตินะนะที่ ชมรเชียงใหม่พยายามยืนหยัดยืนยันที่ ศูนย์บาทก็ทานได้ นะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอย่างที่กล่าวแล้วว่ามีอีกอะไรมากมายก็ถือว่าเป็นนักประพัฒน์ที่น่าชื่นชมนะนะว่าสามารถทำได้ดี ทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ว่าไม่น่าจะมีร้านที่ดำเนินธุรกิจแบบเนี้ย ทำได้แล้วเกิดขึ้นได้แล้วก็สามารถทำได้มาอย่างยาวนานไม่ใช่ทำเป็นอีเวนต์งานพอ โชว์ตัวเองวันสองวันอะไรเนี่ยแต่ยืนหยัดยืนยันมาได้สามสิบสามปีเนี่ย ก็เป็นความมั่นคงนะความมั่นคงความแข็งแรง เป็นวงเป็นวงจรที่เกิดขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์นะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเนี่ยก็เป็นพิสูจน์ให้เห็นถึง วงจรของบุญนิยม ที่พ่อครูเคยให้ สโลกไว้ว่า ตราบใดที่เมื่อคนมีคุณเนี่ย ก็จะทำให้เกิดบุญมีค้ำแล้วทำให้เกิดกิจกรรมมีผลเจริญ อันนี้เป็นเป็นวงจรที่วิเศษสัจจันที่ ที่เกิดขึ้นได้ในมนุษยชาตินะ แต่ว่าเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเกิดจากคนมีคุณก่อน คนมีคุณธรรมอ่ะ คนมีความเสียสละได้จริง ไม่เห็นแก่ตัวได้จริง ก็จะทำให้องค์ประกอบอันที่สองก็คือว่า บุญมีค้ำก็จะเกิดขึ้น นะคนมีคุณเนี่ยเมื่อหลายๆคนมารวมตัวกันมาทำงาน ฟรี นะทำงานโดยเสียสละร่วมกัน มันก็จะกลายเป็นสนามแม่เหล็กที่ ทำให้ คนผู้บริโภคนะ ลูกค้าเขาก็จะถูกเหนี่ยวนำโดยสนามแม่เหล็กทางคุณธรรมเนี่ย ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยนะเกิด เกิดจิตวิญญาณที่ดีเกิดจากจิตวิญญาณที่อยากให้ตามมาด้วย อย่างบ้านลาดเนี่ยอยู่เราเปิดน้ำตกนะแล้วก็วันอาทิตย์เราก็จะมีข้าวของมาแจก พอแจกแจกไปเนี่ย ก็จะมีคนเนี่ยเอาของมาร่วมแจกกับเราด้วยคนที่มาเที่ยวอะนะไปเห็นตัวอย่างที่เราทำเขาก็เลยเอามาแจกอย่างเงี้ย ทำนองเดียวกันกับที่กมลเชียงใหม่ก็ทำนองเดียวกันนะ เมื่อ ร้าน แจกแจกฟรีเหมือนกับแจกฟรีให้ฟรี ลูกค้าก็ ลูกค้าก็ถูกเปลี่ยนฐานะเป็นผู้มีอุปการะคุณนะนะ ซึ่ง จากเป็นลูกลูกค้าที่มาบริโภคอย่างเดียวเขาก็ต่างคนต่างใครมีของมีผักมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เอามาแชร์กันเอามาร่วมให้เป็นประโยชน์ร่วมกัน นี่ก็ก็เป็นวงจรที่สองก็เกิดคือ บุญก็มีค้ำนะเพราะคนมีคุณบุญก็ สามารถมีค้ำ ให้มันเดินหน้าต่อไปได้ แม้ถ้าจะเทียบเงินที่ขายหรืออะไรไปเนี่ยมันจะไม่มาก แต่ก็สามารถที่จะค้ำให้กิจกรรมกิจการเนี้ยดำเนินต่อไปได้ กิจกรรมก็มีผลเจริญ นะต้องนับต้อง นับถือจริงๆเลยชมรเชียงใหม่เพราะว่าแม้จะหยุดห้าวันหยุดสิบวัน เราไปช่วยงานส่วนกลางเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ก็ยังสามารถที่จะ ยืนหยัดได้นะ ขายได้แล้วก็ทำกิจกรรมที่ ลดแลกแจกแถม นะอะไรมาได้ตลอดเวลา ก็ก็ได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของ วงจรที่ พ่อครูบอกไว้ว่าเนี่ย พอถ้าคนมีคุณจริงๆแล้วบุญก็จะค้ำบุญมีค้ำก็จะเกิดขึ้น กิจกรรมก็จะมีผลเจริญรุ่งเรืองตามมานะครบรอบสามสิบสามปีเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า กิจกรรมของชมรเชียงใหม่ มีความเจริญรุ่งเรือง ขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชม อย่างมากทีเดียวนะ สุดท้ายก็คิดว่า ในเกิดความในในความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นเนี่ย แต่ก็ พวกเราที่ทำงานก็คงจะจะต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะว่า ถ้ามันก็คงจะ ไม่สนุกเท่าไหร่ถ้าเรียกว่า ผู้มาบริโภคเนี่ย เขามาบริโภคแล้วก็สุขภาพดีนะ แต่ว่าผู้ขายเนี่ยสุขภาพทรุดไปเรื่อยๆนะ อันนี้มันก็จะเหมือนเหมือนกันแหละทุกที่อ่ะเพราะว่าคนมาทานมากๆมากๆคนขายก็ ไม่มีเวลาพักผ่อนนะต้องทำงานโอเวอร์ overload กัน มันก็จะไม่ได้ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ อย่างนั้นก็คงจะต้องหาเวลาที่จะปรับสมดุล อาตมานึกถึง โยมปราณีนะ ที่ เคยสัมภาษณ์แล้วก็จับประเด็นสำคัญว่า จากที่เป็นคนป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง หมอเรียกว่า ไม่รักษาแล้วบอกให้กลับบ้านเหมือนกับ ไป ไปตายที่บ้านนั่นแหละพูดภาษาง่ายๆนะให้ไปตายที่บ้านดีกว่า แต่ว่าพอโยมปราณีมาทานมังสวิรัติ แล้วก็มาช่วยขายมังสวิรัติ อาตมาสัมภาษณ์เนี่ยอาตมาจะสัมผัสจิตใจที่มีปิติเวลาแม่ปราณีพูดแต่ละครั้งเนี่ย เห็นจิตใจที่มีความปิติยินดีที่ว่าวันคืนของเขาที่ผ่านไปเนี่ยเป็นวันคืนที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์ ทำให้สัตว์ได้รอดตาย เขาได้คิดได้ทั้งกินมังสวิรัติก็งดเว้นแล้วแล้วได้ได้มาช่วยขายอีกด้วยช่วยคนอื่นๆเนี่ยได้มากินเพิ่มอีกด้วย ทำให้สัตว์เนี่ยได้รอดตาย เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันมีวิญญาณอันนั้นเรียกว่าได้สัมผัสวิญญาณแห่งความปิติ นะซึ่งตัวปิติเนี่ยเหมือนกับเป็นสาร เอนโดรฟินนะสารสุขนะเป็นสารสุขที่ทำให้มะเร็งที่ หมอบอกว่ารักษาไม่ได้แล้วกลับไปตายดีกว่าอะไรเงี้ย แม่ปานีก็อยู่ได้มาจนถึงแปดสิบกว่าปีนะจนเรียกว่า ลืมเรื่องมะเร็งกันไปเลยนะจนถึงว่าเวลาวาระอันสุดท้าย นี้ก็จะเห็นเห็นอย่างหนึ่งว่าจิตใจที่เกิดปิติยินดี นะกับสิ่งที่เราได้ทำ มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ ชีวิตของทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพดีตามไปด้วย ก็ขอ ชื่นชมอนุโมทนากับพวกเรานะที่ ยืนหยัดยืนยัน เป็นนักสะพัดนะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเสื้อผ้าว่าเราก็เอาเสื้อผ้าไปคนใส่ แต่บุญญวุฒิหมายเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสะพัด นะสะพัดสุขภาพที่ดีเพราะว่าของเราเป็นอาหารไร้สารพิษนะ เป็นนักสะพัดเศรษฐกิจที่ดี เพราะว่า ราคาถูกมากๆราคาจะศูนย์บาทเลยก็ได้ถ้าไม่มีสตังค์อะไรเงี้ย ที่อุบลเนี่ยขนาดยังไม่ ไม่ได้ขายศูนย์บาทนะนับวันนับวันเนี่ยยิ่งวันอาทิตย์เนี่ยคนมาใช้บริการ คนมาใช้บริการเป็นพันนะนะ เพราะว่า มันเทียบราคากับ เอ่อของที่ ราคาแพงแต่ของเราราคาถูกเนี่ย มันเป็นที่พึ่งของผู้คนในยามลำบากเดือดร้อนอย่างนี้ได้อย่างมากทีเดียว อย่างนั้นอาหารมังสวิรัติเป็นบุญญวุฒิหมายเลขหนึ่งเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ สะพัดทั้งสุขภาพที่ดี สะพัดทั้งเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือคือผู้บริโภค ก็ได้จิตใจที่ดีจิตใจที่มีเมตตา นะจิตใจที่เกื้อกูลสรรพสัตว์ทั้งตัวเองทั้งสรรพสัตว์ในโลกนี้ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ก็ขอให้ สุขภาพทั้งคนบริโภคลูกค้าสุขภาพทั้งคนขายคนทำนะ มี มีครบทั้งสามอย่างกันนะ สุขภาพดีด้วยเศรษฐกิจดีด้วยและจิตวิญญาณที่ดีด้วย ก็ขอชื่นชมอนุอนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนเจริญธรรม